ตอนนี้สถานการณ์ในพื้นที่ของชายแดนฝั่งไทยเมียนมาเนี่ยนะคะ ที่ติดกับอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเนี่ยยังคงมีการสู้รบระหว่างทหารเมียนมากับ
ค่ะ
กลุ่มกองกำลังกะเหรี่ยง
อืม
กันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะคะก็ตอนนี้ก็มีผู้อพยพในพื้นที่ของฝั่งเมียนมาเนี่ยอพยพเข้ามาทางฝั่งไทยเนี่ยนะคะอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวตอนนี้สถานการณ์เนี่ยก็ต้องดูแลทั้งควบคุมในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็เรื่องของโควิด สิบเก้า ด้วยคุณนะคะตอนนี้คุณมินสาตราคมอยู่ในพื้นที่พร้อมที่จะรายงานความคืบหน้าในพื้นที่ให้เราได้ติดตามกันค่ะสวัสดีค่ะคุณมินคะ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับในขณะนี้เองนะครับผมอยู่ที่บริเวณที่เรียกกันที่เข้าใจในคนพื้นที่นะครับเรียกว่าคอกวัวเมยโค้งนะครับอยู่ที่ตำบลมหาวันอำเภอแม่สอดจังหวัดตากซึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับด้านหลังที่ท่านผู้ชมเห็นในขณะนี้ของผู้ชมนะครับก็คือว่า เป็น บริเวณสภาพเมียนมานะครับตรงข้ามที่มีพี่น้องประชาชนชาวเมียนมาเองหนีภัยความไม่สงบนะครับมารอตั้งเต็นท์นะครับอยู่ที่บริเวณริมแม่น้ำเมยยาวขณะนี้นะครับบริเวณโค้งแม่น้ำเมยนะฮะและอีกจุดหนึ่งแต่ช่วงเช้าครับบริเวณบ้านหมื่นลือชัยนะครับที่อำเภอพบพระจังหวัดตากก็เกิดเหตุปะทะกันอยู่เนืองๆนะครับตั้งแต่ช่วงเวลา เจ็ดถึงแปด นาฬิกาในช่วงเช้าที่ผ่านมาส่งผลทำให้มีพี่น้องชาวเมียนมาเองนะครับหนีภัยความไม่สงบเข้ามาในชายแดนไทยและในขณะนี้เองครับทางด้านในอำเภอพบพระก็ได้มีการทำการดูแลนะครับตามหลักสากลแล้วล่ะครับ จากการติดตามนะครับสถานการณ์ชายแดนไทยเมียนมาที่รุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับโดยยังคุมเข้มมาตรการชายแดนทั้งการผ่านเข้าออกของบุคคลและสินค้าตามช่องทางผ่านแดนที่กำหนดนะครับรวมทั้งเพิ่มความเข้มข้นกวดขันการลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายของแรงงานสินค้ารวมทั้งอาวุธสงครามยาเสพติดที่มีมากขึ้นในขณะนี้เนี่ยโดยเฉพาะการสู้รบตามแนวชายแดนระหว่างทหารเมียนมากับกองกำลังชนกลุ่มน้อยที่มีการปะทะกันด้วยอาวุธหนักนะครับซุ่มโจมตีกันส่งผลให้ประชาชนทั้งสองฝั่งได้รับผลกระทบยังไม่มีแนวโน้มนะครับในการเจรจาหยุดยิงกัน ซึ่งในห้วงตั้งแต่เกิดเหตุนะครับวันที่ สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมานะครับมีชาวเมียนมาหลบหนีภัยจากการสู้รบข้ามมาฝั่งไทยแล้วรวมในขณะนี้นะครับตัวเลข สี่พันสองร้อยสิบหก คนครับซึ่งทางด้านของพลเอกประวิตรนะครับได้สั่งการฝ่ายความมั่นคงโดยศูนย์บัญชาการชายแดนจังหวัดตากเนี่ยให้การช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมตามหลักสิทธิมนุษยชนนะครับและอำนวยความสะดวกนำผู้หนีภัยจากการสู้รบเข้าพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวในอำเภอแม่สอดนะครับซึ่งในขณะนี้จะตั้งขึ้นสามพื้นที่ที่ผ่านมาเนี่ยโดยเน้นให้ปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรคให้การสนับสนุนอำนวยความสะดวกเดินทางกลับภูมิลำเนาตามความสมัครใจเมื่อสถานการณ์ปลอดภัยแล้วโดยมีบางส่วนนะครับสมัครใจเดินทางกลับแล้วรวม แปดร้อยหกสิบเอ็ด คนยังคงเหลือผู้หลบหนีภัยจากการสู้รบชาวเมียนมาในไทยอีก สามพันสามร้อยห้าสิบห้า คนในพื้นที่ตำบลแม่ตาวนะครับ สองพันเจ็ดสิบห้า คนพื้นที่มหาวันในขณะนี้ที่ผมอยู่นะครับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด คนและพื้นที่ตำบลแม่กุ ห้าสิบเก้า คนซึ่งฝ่ายความมั่นคงได้เพิ่มความคุมเข้ม การดูแลความปลอดภัยนะครับในพื้นที่ชั่วคราวทั้งสามพื้นที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและขอความร่วมมือผู้ไม่เกี่ยวข้องเข้าพื้นที่นะครับเพื่อความปลอดภัยตามมาตรการควบคุมโรคร่วมกัน และล่าสุดในเมื่อเช้าที่ผ่านมานะครับในวันนี้เองนะครับที่บริเวณบ้านชิบาโบอำเภอสุการีจังหวัดเมวดีประเทศเมียนมานะครับตรงข้ามบ้านหมื่นรือชัยตำบลพบพระอำเภอแม่สอดขอไปครับอำเภอพบพระจังหวัดตากในห้วงเวลาประมาณ เจ็ดถึงแปด นาฬิกาที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับเกิดเหตุปะทะกันอีกครั้งหนึ่งประมาณหนึ่งชั่วโมงครับส่งผลทำให้ประชาชนที่อยู่อาศัยบริเวณหมู่บ้านตรงข้ามหมู่บ้านรือชัยเนี่ยอพยพ หนีภัยความไม่สงบข้ามฝั่งมาประมาณสองร้อยห้าสิบแปดคนนะครับซึ่งในขณะนี้เองก็ ส่วนมากเป็นผู้หญิงและเด็กนำมาพักในพื้นที่ปลอดภัยบริเวณโรงเรียนบ้านหมื่นรือชัยภายใต้มาตรการการสกัดกั้นการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดซึ่งที่ผ่านมาล่าสุดในช่วงเช้าที่ผ่านมาผมได้ลงพื้นที่กับทีมงานมี ปืนคอตกเข้ามาในฝั่งไทยหนึ่งลูกนะครับแต่ไม่ได้เกิดภยันอันตรายแล้วก็สิ่งที่ความ เสียชีวิตและทรัพย์สินนะครับในพื้นที่ของฝั่งไทยแต่จะมี ผู้ที่อพยพมานะครับในสองพื้นที่ในช่วงเช้านี้ที่ผ่านมาก็จะมีที่บ้านหมื่นรือชัยนะครับอำเภอพบพระจังหวัดตากและอีกจุดหนึ่งคือในพื้นที่เตรียมการรับเช่นเดียวกันซึ่งจะมีนายทหารนะครับประจำการบริเวณคอกเมยคอกคอกวัวเมยโค้งนะครับอยู่ที่ตำบลมหาวันนะครับอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนี่อีกจุดหนึ่งในจุดที่ผมรายงานอยู่อย่างไรไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของทางด้านนายอำเภอครับ
ในส่วนของอำเภอพบพระอย่างที่ พื้นที่ของเราเป็นพื้นที่ติดแนวเขตชายแดนนะครับก็มี สิบสี่ หมู่บ้านที่อยู่ตามแนวชายแดนซึ่งจากสถานการณ์ที่มีการปะทะกันนะครับก็ส่งผลให้มีพี่น้องจากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย หนี หลบ มาเข้ามาเหมือนเข้ามาขอเราพักพิงนะครับในเรื่องของ ดูแลความปลอดภัยซึ่งในส่วนของพวกพระ หน่วยกำลังไม่ว่าจะเป็นผบชกรสิบสี่นะครับที่ได้มีการตึงกำลังในเรื่องของสถานการณ์แนวชายแดนรวมถึงมีการตั้งจุด พักคอย จุดปลอดภัยนะปลอดภัยชั่วคราวในพื้นที่ของเราที่วัดบ้านหมื่นลือชัยณขณะนี้มี ผู้ลี้หนีภัยมาประมาณสองร้อยหกสิบแปดคนนะครับจะมีเด็กส่วนใหญ่ที่รับมาก็จะเป็นกลุ่มของผู้หญิงเด็กแล้วก็คนชรานะครับซึ่งพวกกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มเปราะบางก็ก็เป็นนโยบายที่ว่าเราจะดูแลคนกลุ่มพวกนี้นะครับก็มีอยู่สองร้อยหกสิบแปดรายนะครับ ในส่วนของการดูแลใน ที่ตามที่ท่านผู้ว่าการจังหวัดเองได้กรุณาเน้นย้ำก็ดูในเรื่องของหลักมนุษยธรรมนะครับที่พวกเราช่วยกันดูนะครับในเรื่องของ อาหารการกินนะครับสิ่งอุปโภคบริโภคซึ่งณขณะนี้ก็ตั้งให้ที่อำเภอเป็นศูนย์รับบริจาคสิ่งของที่จะมีพี่น้องจากหลายๆหน่วยงานหรือตามหมู่บ้านต่างๆที่จะเข้ามาบริจาคสิ่งของก็ไปบริจาคสิ่งของได้ที่อำเภอนะครับอำเภอจะเป็นตัวกลางในการนำส่ง เครื่องอุปโภคบริโภคเหล่านี้มาให้กับพี่น้องกลุ่มที่ อยู่ในศูนย์ปลอดภัยของเราครับก็คงต้องดูสถานการณ์ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าถ้ามีจำนวนของพี่น้องฝั่งเพื่อนบ้านที่จะหนีภัยข้ามมา อยู่ฝั่งเราเนี่ยก็คงต้องจะต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องของการ หาสถานที่ที่จะรองรับแต่ส่วนใหญ่ณขณะนี้ได้มีการกับประสานกับผู้นำฝั่งนู้นนะครับว่า ถ้าสถานการณ์ยังไม่รุนแรงมากนักก็ขอให้อยู่ในที่ตั้งนะครับอยู่บริเวณแนวเขต เขตชายแดนฝั่งเพื่อนบ้านก่อนนะครับแล้วในส่วนของพวกเราเองก็จะสนับสนุนในเรื่องของเครื่องอุปโภคบริโภคไปให้ซึ่งเราก็ดำเนิน
ครับจากช่วงเช้าที่ผ่านมาหากจะสรุปเหตุการณ์เดินหน้าต่อไปในอนาคตนะครับในวันนี้เองเนี่ยตั้งแต่ช่วงเช้านะครับจากการปะทะอยู่ฝั่งประเทศเมียนมาที่บ้านหมื่นรือชัยอำเภอพบพระจังหวัดตากหนึ่งจุดนะครับและอีกจุดหนึ่งคือบริเวณจุดของ คอกวัวเมยโค้งนะครับที่ตำบลมหาวันนะครับอำเภอแม่สอดจังหวัดตากและอีกจุดหนึ่งที่บ้านแม่กุอำเภอแม่สอดจังหวัดตากฝั่งตรงกันข้ามนั้นจะมีเสียงปืนนะครับไม่ทราบชนิดดังเป็นครั้งคราวตลอดเวลาส่งผลทำให้พี่น้องชาวเมียนมาเองเนี่ยอพยพนะครับมาตรึงอยู่บริเวณริมแม่น้ำเมยนะครับดังนั้น ในช่วงเวลาและห้วงของการร้องขอกลับโดยความสมัครใจกับคนที่อยู่ในศูนย์แรกรับนั้นจะไม่นิ่งนะครับจะเข้าออกตลอดเวลาจะมีการร้องขอกลับซึ่งทางการไทยเองได้ทำการอนุเคราะห์นะครับส่งโดยความมั่นคงส่งโดยฝ่ายหน่วยความปกครองในการส่งพี่น้องชาวเมียนมากลับประเทศนะครับแต่อีกส่วนหนึ่งถ้าสมัครใจเพื่อหนีภัยความไม่สงบนี้ก็ยังมีพื้นที่รองรับอยู่และสามารถขยายได้ต่อไปในอนาคตครับ
ค่ะขอบคุณคุณมินสาตราคมนะคะที่ลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์มาให้เรานั้นได้ติดตามกันอย่างใกล้ชิดคุณถ้าเราลองคิดเป็นแทนตัวเราเนาะถ้าเกิดว่าเราอยู่ในพื้นที่น่าจะพอได้ยินเสียงปืนนะก็อกสั่นขวัญแขวนเหมือนกันนะคุณนะ
อืม ใช่แล้วค่ะ ก็ต้องหาที่ที่ปลอดภัยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งที่ ที่เป็นที่พึ่งแล้วกัน เพื่อความปลอดภัยของทุกคน
ค่ะ
แล้วก็คน ตัวเอง แล้วก็รวมไปถึงครอบครัวด้วยนะคะ